สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ10บาทโลหะ2สีนะครับในวันนี้ผมมีเหรียญ10บาทโลหะ2สีครบรอบ72ปีสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ปีพุทธศักราช 2547 เหรียญนี้นะครับครบรอบวาระนะครับในวันที่9 ธันวาคมพุทธศักราช 2547 มีการประกาศออกใช้นะครับวันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2548 มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น 3 ล้านเหรียญด้วยกัน ด้านหน้าของเหรียญนะครับกลางเหรียญจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพไทย ฉลองพระองค์คุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ และสายสร้อยปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษ และมีวงกลมรอบพระบรมรูปเป็นลายเหลี่ยมเพชรทรงภายในวงขอบเหรียญนะครับจะมี ข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นะครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับกลางเหรียญจะมีรูปเครื่องหมายราชการสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ใต้เครื่องหมายราชการจะมีข้อความว่าพ.ศ. 2547 ภายในวงขอบเหรียญด้านบนนะครับจะมีข้อความว่า ครบ 72 ปีสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ด้านล่างจะมีข้อความว่าประเทศไทย และมีข้อความบอกราคาว่า 10 บาท ตามลำดับ โดยมีรูปธงชาตินะครับขั้นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความด้านล่างนะครับทั้งสองข้าง หากพูดถึงนะครับสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนั้นนะครับถือว่า เป็น อีกหนึ่งสำนักงานนะครับ ของส่วนราชการนะครับระดับกรมในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี มีภารกิจนะครับเกี่ยวกับการ ปฏิบัตินะครับราชการด้านการเมือง ด้านวิชาการ ด้านเลขานุการตลอดจนบริหารราชการของนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รวมทั้งข้าราชการเมืองในสำนักนะครับเพื่อให้มีการปฏิบัติงานนะครับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนั้นได้ก่อตั้งขึ้นภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช 2475 เพื่อทำหน้าที่เลขานุการนะครับของนายกรัฐมนตรี ต่อมาได้เพิ่มบทบาทมากขึ้นและเปลี่ยนชื่อเป็น สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี กระทั่งปีพุทธศักราช 2502 ได้มีการแยกหน่วยงานที่ทำหน้าที่เลขานุการนายกรัฐมนตรีออกเป็น2หน่วยงาน ได้แก่สำนักทำเนียบนายกรัฐมนตรีและสำนักบริหารของนายกรัฐมนตรี แต่ในปีพุทธศักราช 2508 จึงได้มีการยุบรวมสำนัก บริหารของนายกรัฐมนตรี เข้าร่วมกับสำนักทำเนียบนายกรัฐมนตรีและได้เปลี่ยนเป็น สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในปีพุทธศักราช 2517 จนถึงปัจจุบันนี้ นะครับ เว็บไซต์ของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนั้นนะครับสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้นะครับอ่านข่าวสารต่างๆได้นะครับที่ www.soc โทษทีครับ soc.go.th อีกครั้งหนึ่งนะครับเว็บไซต์ www.soc.go.th นะครับ สามารถเข้าไป เรียนรู้นะครับได้เลย นะครับ ภารกิจของนะครับด้าน สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับจากเว็บไซต์ที่ผมเห็นเนี่ยมีภารกิจในเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นด้านคณะรัฐมนตรีด้านรัฐสภา ด้านส่วนราชการในพระองค์ ด้านภารกิจ ด้านประชาชนธรรมาภิบาลนะครับสรค ด้านการดำเนินการตามมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญ นะครับ นะครับมี เรื่องราวหรือข้อมูลนะครับที่สามารถที่จะ เข้าไปศึกษาได้นะครับของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีข้อมูลเยอะแยะมากมายหลายหน้าเลยทีเดียวนะครับซึ่ง น่าสนใจที่จะเข้าไปศึกษาความรู้กัน ใครที่ต้องการสอบถามเรื่องราวต่างๆนะครับของสำนักงานเลขาธิการรัฐมนตรีนั้นนะครับสามารถติดต่อหรือโทรไปที่เบอร์ 022809000 ต่อ 268 นะครับและ 436 นะครับได้เลย หรืออีเมล soc@soc.mel.go.th นะครับก็สามารถที่จะ ติดต่อส่งข้อความนะครับไปสอบถาม หรือรายละเอียดที่สงสัยได้เลย นะครับ และทั้งหมดเป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเราจะเห็นว่าเวลาเรา สะสมนะครับเหรียญต่างๆนะครับนอกจากที่จะสะสมไว้เก็บไว้แล้วนะครับยัง สามารถที่จะศึกษาเรียนรู้นะครับจากเรื่องราวต่างๆที่ผ่านจากเหรียญเหล่านั้นนะครับได้เลย เราจะได้รู้เฮ้ยสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับคือ สำนักงานอะไรนะครับของในส่วนราชการใด นะครับแล้วมีหน้าที่มีพันธกิจ ที่ดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องใดบ้างนะครับเราจะได้รู้เป็นความรู้ไปในตัวด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆและนี่เองคือความชื่นชอบนะครับสำหรับนักสะสมคนหนึ่งนะที่ชื่นชอบการสะสมแล้วก็ชื่นชอบเรื่องราวนะครับของเหรียญเหล่านั้นด้วยเวลาเราย้อนกลับไปเราจะพบว่า แต่ละเหรียญเนี่ยมีเรื่องราวเรื่องเล่านะครับ ผ่านเหรียญเหล่านั้นมาเสมอนะครับเหรียญที่ผลิตออกมาย่อมมีความหมาย นะครับโดยเฉพาะพวกเหรียญ ที่ระลึกต่างๆนะครับเหรียญที่ผลิตในวาระสำคัญต่างๆย่อมมีความหมายในวันนั้นๆนะครับหรือความหมายในสิ่งสำคัญนะครับที่มีการผลิตออกมานะครับอยู่นะ เพราะนั้นเนี่ยแหละ หลายท่านเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ ผมก็แนะนำไปนะครับถือว่าเป็นการแนะนำ ข้อมูลต่างๆนะครับที่บางครั้งเราอาจจะ ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับก็ฟังข้อมูลถ้าเป็นประโยชน์ก็ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ดีใจด้วยนะครับ นะแล้วก็ใครที่จะติชมนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้ติชมแนะนำหรือให้เพิ่มเติมข้อมูลด้านใด ยินดีนะครับยินดีเราถือว่าเราเป็นนักสะสมเหมือนกันเราถือว่าชื่นชอบในเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ10บาทเหรียญกษาปณ์ไทยเหมือนกันนะครับรวมถึง ชอบของสะสมนะครับในลักษณะแบบนี้เหมือนกันก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนกันนะครับนี่คือเป็นทั้งหมดของเรื่องราว ของ Channel NG Review นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ10บาทโลหะสองสีนะครับเราจะนำมาพูดคุยนะครับผ่านคลิปวิดีโอ ในลักษณะแบบนี้นะครับ